ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาแกะกล่องอีกแล้วนะฮะ เนี่ยสั่งมาของเพิ่งมาส่งเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยมาดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ พอดีว่า จะเปลี่ยนสาย PE ครับ ใช้สาย PE ไป ตีชะโดตีปลาช่อนมานะทีเนี้ยมันก็ มีปัญหาคือ ไปตีที่ป่าบัวนะครับ มันก็มีการ ขูดขีดกันกับพวก กอบัวนะครับมันจะเป็นหนามๆอ่ะมันทำให้สาย PE เก่ามันขุยแล้วก็พอตีเหยื่อหนักๆหน่อยมันก็ระเบิดขาดนะครับก็เลยจะเปลี่ยนสาย PE ก็เลยไปหา ต่างๆนานามานะครับก็ไปเจอของแบรนด์นี้ค่ายนี้นะครับซึ่งค่ายนี้เขาก็ โด่งดังเลยใน YouTube นะครับคือของน้านิกอาร์มันโดนะครับ เนี่ยสาย PE อาร์มันโดนะครับ เป็นสาย PE ถัก8นะครับ อันนี้เป็น PE 3นะครับ หน้าตัดอยู่ที่ 0.28 นะ หน้าตัดอยู่ที่ 0.28 นะครับ 27 ปอนด์นะครับ ที่สำคัญที่ผมตัดสินใจซื้อคือ ก็ที่ ตัดสินใจซื้อนะครับคือมันสีขาวทุกคนสาย PE สีขาวทำไมถึงใช้สีขาวนะครับมาดู แทนนะครับ ลอกสีขาวดำนะครับแล้วก็คันผมเนี่ย นะครับสีขาวดำนะครับ มันดูล็อกมากเลยทุกคนดูแบบ เขาเรียกอะไร เป็น emotion อ่ะเป็น emo มากเลยนะครับก็เลยจะใช้สายสีขาวเข้าไปดูมันน่าจะเท่มากๆเลย ในนี้เป็นเรื่องที่เอาเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าไปเล่นชะโดจะไหวไหมแต่ถ้าน้ำโล่งๆผมว่าไหวแน่นอนนะครับ PE 3นะครับ27 ปอนด์นะครับ ตัวนี้น่าจะทำมานานแล้วแหละผมว่านะครับเพราะว่าเห็นน้านิกใช้มาน่าจะ2 ปี 3 ปีแล้วแหละเนาะสีขาวเนี่ยแกทำมา งานปลาช่อนนะครับไม้ ลกๆนะครับ PE 3ปลาช่อนเนี่ยอัด ของแกคืออัด เต็มข้อเต็มข้อเลยนะครับเหนียวนะครับ สีมันเหมือนอะไร เบ็ดไม้ไผ่ <laughs> สีขาวเบ็ดไม้ไผ่ มาดูนะครับอันนี้เป็นแนะนำอย่างหนึ่งเนาะเนี่ยเวลาเราซื้อ PE นะมันจะมีสติ๊กเกอร์ตรงที่มันแปะนี้ไว้ครับเราเอาตรงนี้แหละไปแปะ ในสปุนของเรานะครับเวลาขึ้นสายครับเอาตรงนี้ไปแปะสปุนนะครับสปุนที่ไม่มีรูอ่ะเวลาเราใส่สายเข้าไปมันมาไม่ได้แล้วก็อันนี้ไปแปะขึ้นสายได้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูสัมผัสแรกก่อนนะ แกะขึ้นมา สาย PE นะครับ นะ ตัวสายนะเห็นไหม มีความรู้สึกว่า แข็งแรงอ่ะ ที่สำคัญที่ผมจับเลยคือลื่นนะครับลื่น จากที่ได้จับคือสัมผัสแรกคือลื่นนะครับแล้วก็นุ่มนะครับ นุ่มลื่น หลายๆแบรนด์ที่ใช้มันจะแข็ง อันนี้จะนุ่มลื่นนะครับ โอ้ น่าจะ ตีได้ไกลอ่ะ เดี๋ยวจะลองขึ้นสายดูนะครับขึ้นเสร็จก็น่าจะไปเทสเลยไม่รู้จะมีตัวมากัดไหมนะครับ ก็ตอนแรกว่ากะจะมาเล่นชะโดผมหาสายที่เล่นชะโดที่จริงหาพวก40ปอนด์50ปอนด์ที่หน้าตัดเท่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่านั่นนี่แกรับประกันความเหนียวแน่นอนนะแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญที่ซื้อเลยก็อย่างที่บอกคือมันสีขาวนะครับ250 บาทนะครับ250 บาท เดี๋ยวลองขึ้นสายดู การที่เราจะซื้อสาย PE ให้คุ้มอ่ะต้องซื้อ3ม้วนนะครับ3ม้วนมันจะใช้ได้ ปกติเราใส่สายประมาณ 50-60 เมตรนะครับทุกคนถ้าเกิดเป็น1นึกภาพตามครับ1 2 3ถ้าเกิดเราใช้ซื้อม้วนเดียวเนี้ยมันจะใช้ไปประมาณ60 เมตรมันก็จะเหลือ40 เมตรซึ่ง40 เมตรบางทีเราไปตีมันอาจจะไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีเราจุไป70ก็จะเหลือ30เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า3ม้วนอ่ะมันจะใส่ได้3ครั้ง ครั้งหนึ่ง กินไปอย่างเงี้ยครั้ง2กินอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้ง3กินหนึ่งข้างล่างอะไรประมาณนี้นะฮะ ซื้อที่เขาเป็นแพ็คใหญ่ๆอ่ะจะคุ้ม ก็ประมาณไม่ให้มัน เต็มสปูลมากครับเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้อยู่เห็นไหม นี่ครับมันจะมีช่องอยู่นะครับเราเวลาเราดึงสายเราก็ดูว่า มันชนไอ้แถบข้างล่างหรือยังนะครับกะให้มันพอดีครับไม่ฝืดเกินไปนะครับ ใส่น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับใส่มากเกินไปก็ไม่ดีก็ให้มันพอดีพอดีนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปน่าจะอยู่ที่ราวๆ60 เมตรนะครับ ก็เหลือข้างในนี้อยู่ เนี่ยพอเหลือในเนี้ยสัก30 กว่าเมตรหรือ40 เมตรไม่รู้จะทำอะไร นะครับก็เก็บไว้ผูกเล่น ก็จะจุสักประมาณนี้แหละเพราะว่าผมชอบตีติดข้างหลัง <laughs> แล้ว ก็ต้องไปตัดทิ้ง โอเค ประมาณนี้นะครับ จุดก่อน อันนี้27 ปอนด์นะครับ ก็ไปลอง หามาใช้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะ ใส่สายหน้านะสายหน้าเป็น shock lead ผมใส่50ปอนด์นะครับ ปีช่อนนะครับปีปลาช่อน50ปอนด์น่าจะเอาอยู่นะครับ เผลอๆชะโดก็ไม่มีพลาดนะถ้ามันไม่กัดโดนสายนะครับ50ปอนด์ ยังไงเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะลองไป test ดูนะครับดูห้วยแถวๆบ้านนี่แหละไม่รู้จะมีปลาไหมยังไงก็ไปติดตามดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเหนียวมันจะเป็นยังไงตีไกลไหมนะครับโอเคไป
เอาครับเอา แบบนี้ครับ เอาครับ ลงน้ำไปเลย น้ำไปเลย น้ำไปเลย ให้ดิ้นครับ แบบนี้ไม่ให้ดิ้นครับ อยู่หรือเปล่า แบบนี้ไม่ให้ดิ้นเลยครับ โหไซส์นี้ ไม่ใหญ่มากครับ น่าจะราวๆ3 โลครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีกแล้ว เดี๋ยว ยกขึ้นเลยแล้วกัน นี่ฮะ บอกแล้วครับกระปอมเอครับ โอ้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  IPE 3นะนิกอามาโดครับ ลอกอาบูโปรแม็ก4ครับ ชโดฮะ เหยื่อกระปอมบีนะเป็นหนึ่งครับ นี่ฮะ ชโด โอ้ตัวนี้อ้วนนะครับ น่าจะมี กี่โลอะ มี3แน่นอนครับ3 4แน่นอนตัวนี้ นะครับ กัดกระปอมเอครับกัดแล้วผมส่งอยู่นิดนึงนะทุกคน ก่อนที่จะวัดมา ไม่ทะลุนะฮะแต่ว่าก็ ยังอัดมาได้นะครับ โอเค ครับเมื่อเช้ามา เก็บมะม่วงครับ เห็นขึ้นไล่กัดปลา เล็กอยู่ โอ้โห ผมลงน้ำไปเลยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ครับนะ นี่ฮะ โอ้โหอ้วนตับเลยครับ กระป๋อม A นะครับ ดูสายปลาก่อน อ้วนตับเลยตัวนี้มี4 โลแน่นอนผมว่านะ มันอาจจะตัวสั้นแต่มันอ้วนนะฮะดูดิ กัดเข้าไปครับ ปวดแขน นี่ครับ รอก Abu Pro Max 4 นะครับ เดิมๆเลยนะครับสาย PE 3นะนิกอาร์มันโดนะครับ ไอที่เป็นตัวสีขาวนะฮะ แล้วก็สายหน้า50 ปอนด์นะครับของ v b a t ถูกๆเลยครับม้วนละ50 กว่าบาทเอาอยู่นะฮะ คันครับเป็น Berkley Emotion ครับ เป็นคันเวท12 25ครับ อุ้ย12 20โทษทีฮะ เป็นคัน คาร์บอน 100% นะครับ กับชโดไซส์นี้ครับงัดไม่ให้ดิ้นเลยครับ สุดยอดนะ ฝากไปด้วยกันครับเดี๋ยวลองจะตีต่อสักไม้สองไม้ดูครับว่าจะมีตัวไหมนะครับโอเคไป นะครับ นะดู ตัวเบ็ดนะครับ ง้างนะ ง้างนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นการ <laughs> ที่ผมอัดโหดเกินไปนะ โอเคครับ